เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยอ่ะอยากได้จานที่สอง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เราขอรางวัลก่อน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำผัดหอยลายกันนะคะ เพราะว่ามายบอกว่ามายอยากกินผัดหอยลายนะ แล้วตะวันไปเดินตลาดแล้วแบบเขาไม่มีผัดขายนะคะ แล้วก็เลย นี่ไปซื้อมาเลย2ถุงจุกๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาทุกคนแล้วก็ใส่ พริกเข้าไป ให้มันคลาย ไม่แน่ใจว่านี้มันคลายหรือยังนะคะเดี๋ยวเราดู อันนี้จะเป็นผักที่เขาแถมมากับตัวหอยนะคะ อันนี้เราล้างแล้วนะเราก็มาเด็ด ทุกคนเดี๋ยวเงินเดือนออกเดี๋ยวเราจะซื้อกล้องติดอันนี้นะคะ <laughs> มุมมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าเราตั้งใจทำนะคะ อยากให้ทุกคนช่วย support หน่อยนะคะ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดคอมเมนต์หน่อยนะคะทุกคน ทุกคนได้ยินนะ ใบโหระพาที่เขาให้มาค่ะ นี่ น้ำมันหอยทุกคน น้ำปลา น้ำตาลนะคะทุกคน ทุกคน ก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย แบบเราตั้งใจทำมากนะคะทุกคนดู ทุกคนดู โอ้ my god ดูค่ะทุกคน หอยลายผัดพริกเผาครั้งแรก
ค่ะ
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยอ่ะอยากได้จานที่สอง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เราขอรางวัลก่อน <laughs> โอเค กินเถอะค่ะ
ขอบคุณนะ
Enjoy ค่ะ
ขอบคุณค่ะ